สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วทุกคน หนาวมาก ดังไฟผิงคือเก่า ต้องดังไฟผิงครับ เพราะว่าอุณหภูมินี่หนาวแฮงนะครับ พี่นายก็ตื่นแล้วนะครับ เข้าห้องน้ำเมื่อเช้า โอ้ย อันนี้ก็ยังอยู่ มันก็เหลือ โอ้โห ตอนนี้อุ่นมาก ตอนนี้พี่เพชรก็ยังไม่ตื่นนะทุกคน ยังนอนอยู่ <laughs> ห่มผ้าเป็ดอยู่ เมื่อคืนนี่หนาวหนาว หนาวแฮงครับเมื่อคืนนี่ ตอนแรกเบิ่งคือจะบ่หนาวเลย แต่ว่าก็หนาวอยู่ เราไปหาฟืนมาอีก เราจะต้มน้ำร้อนนะครับ แล้วก็กินกาแฟแบบเบาๆ แต่ว่าตอนนี้เราต้องให้เฮ็ดให้ร่างกายเราอุ่นก่อน มันหนาว โอ้ ใส่พอแพง เนี่ย นอนป่า นอน อุ่นไหม โอ้ นอนหลับคักเลย เดี๋ยวดังไฟไว้ละ หน่อยครับ กินกาแฟหน่อยเนาะ โอ้ย เป็ดขาว โอ้ มีเสียงนกพร้อม เอาไว้ห้อยของ ไปดูไฟข้างนอกกันต่อ โอ้โห อุ่น แต่เสื้อคือคนป่าเขายังเสื้อ ตอนนี้ไฟเราก็เริ่มได้ที่แล้วล่ะ พี่นัทเอากาแฟไหมพี่นัท เอากาแฟบ่ อากาศได้แล้วนี่ แต่แบบจักเมื่อคืนจักฝันหยังวะ แต่จื่อบ่ได้ แต่เบียร์ฝันอยู่เด้ จักฝันว่าหยัง จื่อบ่ได้ เพราะว่าหลับคักแฮง บรรยากาศ โอ้ ฮ้อน หาฟืนมาได้บัดนี้ มันยังเหลือเรื่อยๆ อุ่น แล้วอุ่นกิน เดี๋ยวให้พรานไปยิงสัตว์ป่าเพิ่มอยู่ บรรยากาศดีมากเลย มันข้างหลังภูเขา เนี่ย มันอยู่ป่า มาเด้อครับ มาผิงไฟนำกันครับ พี่นัทหาฟืนมาด้วยเด้อ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ